เดี๋ยวช่วงหน้าจะได้กลับมายังลังเลอยู่อ่ะถ้าผู้ชมสนใจข่าวการบ้านการเมืองหรือข่าวหมูเด้ง ฮะ
ค่ะ
ยังไง บอกมาสักหน่อยไหม
อ่ะให้คุณผู้ชมบอกมาค่ะ
อ่ะผมจะปิดท้าย เหตุการณ์ที่ คุณตาคนหนึ่งอายุแปดสิบเก้าปีชื่อตากลม อ่ะคุณตาเป็นผู้ป่วย อ่ะลักษณะเดินไม่ได้ เมื่อวานนี้มาที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในตัวอำเภอบ้านด่านของ อ่าจังหวัดไหนน้องไบร์ทเดี๋ยวดูสักนิดหนึ่ง
อ่าอำเภอบ้านด่าน เดี๋ยวนะคะ
เอ๊ะทำไมไม่เขียนมา
ค่ะ
เออเอาเป็นว่าอย่างนี้ท่านผู้ชม
บุรีรัมย์หรือเปล่าคะบุรีรัมย์ค่ะ
ปรากฏว่าหน้าร้านค้าแห่งหนึ่งในตัวอำเภอ เป็นร้านที่เข้าร่วมโครงการบัตรประชารัฐ
ค่ะ
สมัยรัฐบาลประยุทธ์แล้วล่ะ จำหน่ายสินค้าให้กับผู้ถือบัตรประชารัฐ พนักงานของร้านกำลังพยายามจะช่วยเหลือคุณตากลมอายุแปดสิบเก้าซึ่งแกนั่งวีลแชร์มาแบบนี้พร้อมกับคุณยายอายุแปดสิบเจ็ดชื่อคุณยายชัยสุวรรณนั่งรถเข็นมา คันเดียวกันนี่แหละ อาคนผ่านไปผ่านมาเห็นพนักงานร้านค้ากำลังช่วยเนี่ยก็แวะให้กำลังใจลุ้นกันไม่ขาดสาย ท่านี้ อาคุณตาอายุแปดสิบเก้าตากลมเนี่ยแกทำหน้าทำตาตามที่คนถ่ายพยายามจะบอกคือพนักงานร้าน หน้าธรรมดาหน้าเศร้าหน้ายิ้มทำคางไม่ให้ยื่น อ่ะปรากฏว่าผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมงยังไม่สำเร็จ มันเป็นความทุกข์จริงๆนะ
ปากตาไม่อยู่นิ่งนะมันเลยไม่ได้เลย เดี๋ยวจะให้เขามาทำให้ใหม่บอกว่าให้กระพริบตาแล้วเขาไปปิดตาเพราะเพราะเขาคิดว่าปิดปาก นั่นเลย ตาไงปิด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  ยาย
ยายนั่งหัวเราะ
ตาขอโทษนะคะโอ้ ไม่ แม่ตาไว้เด้อแบบนี้
กลางวันก็เล่นแต่แกนี่แหละ
ตะกี้นั่งนั่งหัวเราะนี่คือนั่งลุ้นตาใช่ไหม
เล่นได้เล่นด้วยเลยกินข้าวด้วยเล่นด้วย
ฮะ
เอ่อปัญหาคืออะไร ปัญหาข้อที่หนึ่ง หน้าธรรมดาก็แล้วกระพริบตาก็แล้ว เศร้าก็แล้ว ยิ้มก็แล้ว อ้าวลองหบคางคนเราจะทำให้คางยื่นออกมายังไง
ค่ะ
พยายามก็แล้วชั่วโมงหนึ่งไม่สำเร็จสุดท้ายกลับบ้าน
กลับบ้านไปค่ะ
ลูกสาวอายุห้าสิบปีบอกว่ายังไง
บอกพาคุณพ่อจะมาซื้อของใช้ในบ้านจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการบัตรประชารัฐ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนระบบใหม่ไงคะ คือต้องสแกนใบหน้าถึงจะใช้ได้
เดือนที่ผ่านมาสแกนผ่านนะคุณพ่อ
แต่พอมาเดือนนี้สแกนไม่ผ่าน
ถามร้านค้าบอกจะทำยังไงสแกนไม่ผ่าน
เขาบอกว่าสงสัยต้องไปยืนยันตัวตนในตัวเมืองอะค่ะ ซึ่งมันลำบากมากลูกสาวบอกก็คุณพ่อเดินไม่ได้ อยากจะให้รัฐบาลแก้ปัญหาลักษณะแบบนี้ เพราะก่อนหน้านี้มันไม่ต้องสแกนใบหน้า เอาบัตรมาก็รูดได้เลย
แต่นี่ยังไม่รู้ถึงเวลาที่จะทำกันยังไง
เนี่ยพนักงานที่ร้านเขาบอกว่าให้เอาบัตรประชาชนน่ะไปติดต่อในตัวจังหวัดแต่
เอาพูดง่ายนี่แต่ถ้าเอาไปเนี่ยมันต้องยกพ่อไปด้วยไง
แล้วนี่
ฮะ
เดือนเดือนนู้นก็พามาก็อย่างนี้แหละสแกนยากแต่เขาก็สแกนจนได้
โอ
วันนี้ไม่ได้เลยเขาบอกว่าให้ไปทำอะไรไปมอบอำนาจ
้ ของคุณพ่อ ก็คือต้องเข้าไปในตัวเมือง
จ้ะไปในตัวเมืองตัวแกเดินไม่ได้ด้วยล่ะค่ะก็อยากให้มันง่ายกว่านี้นะ แต่ก่อนเขาไม่ต้องสแกนหน้าก็คือได้มารูดนี้เลยทวีกิจ
อืม อืม อืม
ก็มาแต่ทวีกิจนั่นแหละค่ะ
นี่ก็พริบตาก็แล้ว พยักหน้าก็แล้ว
อืม
ขาดอยู่สองอย่างเท่าที่สำรวจดู
ค่ะ
ทาแป้งกับแลบลิ้น เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ